ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ เรื่องราวเกี่ยวกับอาบัติมาเผยแผ่ให้โยมได้ รับรู้รับฟัง อาบัติ มีอยู่ สองอย่าง ในเรื่องของโทษคือโทษหนักกับโทษเบา โทษหนัก ก็จะเรียกกันว่าครุกาบัติ โทษเบาก็คือเรียกกันว่า ละหุกาบัติ ครุกาบัติ ที่ว่าเป็นอาบัติหนัก ก็จะมี อาบัติปาราชิก แล้วก็อาบัติสังฆาทิเศษ ส่วน ละหุกาบัติคืออาบัติเบา ก็จะมี อาบัติอยู่ 5อย่างด้วยกันนั่นก็คือ ถุลใจ ปาจิตตี ปาติเทสนิยะ ทุกกฎ ทุพภาสิต ทั้ง5เนี่ยจะเป็น ละหุกาบัติก็คืออาบัติเบา ที่ว่าครุกาบัติที่ว่าเป็นอาบัติหนัก ปาราชิก ก็คือแก้ไขไม่ได้ ถ้าพูดตาม บ้านเมืองก็คือตายอย่างเดียว ถูกตัดสินประหารชีวิตอย่างเดียว แต่ว่าครุกาบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือสังฆาทิเศษ ถ้าเปรียบแบบกฎหมายบ้านเมืองก็คือ รับสารภาพก็ลดกึ่งหนึ่งจากประหารชีวิตมาเป็น ติดคุกตลอดชีวิตอะไรอย่างนี้โดยประมาณนะโยมโดยประมาณ แต่ในความจริงแล้วเนี่ยก็คือ ครุกาบัติ อาบัติปาราชิกกับอาบัติสังฆาทิเศษเนี่ย สังฆาทิเศษก็คือต้องยังอยู่กรรม ส่วนอีก5ข้อที่เหลือก็คือเป็นไปตาม อาบัติที่ว่าอาบัติเบา ถ้าเปรียบกับกฎหมายบ้านเมืองก็จะเป็นแบบ โทษ ลงรออาญาจะประมาณนั้นแต่ว่า อันนี้เปรียบเทียบไปเห็นเท่านั้นเอง ลหุกาบัติก็คืออาจจะเป็น ถุลใจปาจิตตีปาติเทสนิยะทุกกฎแล้วก็ทุพภาสิต อาตมาภาพก็มา เผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟังเพื่อจะเป็นประโยชน์ในการรับรู้พระวินัยในทาง พระพุทธศาสนาเจริญ